สวัสดีครับผม วันนี้ก็เช่นเคยนะครับ ดักหนูป่าอ้อยนะครับ ตอนนี้เวลาก็เกือบห้าโมงแล้วยังแดดร้อนอยู่เลยนะครับผม วันนี้ก็จะใช้เป็น กับดักโบดิฟายนะครับเจอทางแล้ว จุดแรกนะครับทางสวย ก็เหยื่อ ก้อนยางพารานะครับ ดูเพลินเหมือนเต้าหู้นะครับ ก้อนยางพาราหรือฟองน้ำหรืออะไรก็ได้ครับเอามาแทนตัวแทนนะ ก็เหยื่อของผม แต่วันนี้ผมจะใช้เป็นขวดสเปรย์นะครับ ตัวนี้ซื้อมาจาก ตลาดนัดนะครับร้านทุกอย่าง ทุกอย่างเก้าบาทอะไรแบบนี้ครับ ห่อนี้ก็สามอัน ยี่สิบ แล้วก็ผมเป็นสเปรย์เล็กนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะ นี่ครับเหยื่อขวดหนึ่ง สองร้อยยี่สิบซีซีนะครับขวดหนึ่ง เดี๋ยวผมจะเทใส่ขวดนี้นะครับ ครับก็เรียบร้อยครับเทใส่ขวดสเปรย์ นะครับ แกะซินออกก็เทใส่ขวดสเปรย์ไปก็ใช้ประมาณหน่อยนึง ก็กับดักวันนี้นะครับ เหมือนเดิมชุดเดิมสามสิบอันนะครับ ดูว่าสามสิบอันดักรอบแรกสเปรย์เล็กๆนี่จะหมดไหมนะครับ กับนี่ผมเทไปขวดหนึ่ง ทางใต้ใต้กระปุกนะครับท่านที่ซื้อผมไปครับใต้กระปุกจะมี เป็นก้อนขี้ใต้นอนอยู่นะครับ ปล่อยมันนะครับผมถึงมันไม่ละลายก็กลิ่นมันก็ระเหยไปกับน้ำหมดแล้วนะครับ ก็เป็นเพียงเศษใช้หมดก็ทิ้งไปนะครับเศษขี้ใต้ข้างล่างครับผม ก็ ตอนนี้ก็ไปเดี๋ยวไป ดักหนูกันครับ สามสิบอันจะหมดไหมไม่รู้นะครับมันจะห้าโมงแล้ว ตัวเก็บเหยื่อวันนี้ผมก็จะใช้เป็นยางพารานะครับเหน็บ ครับผมเหน็บ มือเดียวนะครับเหน็บเป็นอย่างเงี้ยครับ เหน็บเป็นก้อนนะแล้วก็สเปรย์ฉีด แต่ว่าด้านที่โชว์นะครับซ้ายขวา ซ้ายขวาหน้าแล้วก็บนนะครับ สักอย่างละทีก็ได้แบบนี้ครับ เนี่ยพอครับให้มันเยิ้มๆเหยื่อมันก็จะหอมนะครับ หรือไม่มั่นใจก็อีกสักทีนึงนะครับ แค่นี้พอครับผมแล้วก็ง้างดักได้เลยครับผมวิธีการดัก ส่วนวิธีการหาทางนะครับสำหรับมือใหม่ผมจะแนะนำนะครับผม ป่าแล้งๆแบบนี้ ให้ท่านมองที่ยอดอ้อยเขียวๆนะครับ ยอดอ้อยเขียวๆที่มันล้มลง มันก็จะเป็นลักษณะเนี่ยครับถ้ามันล้มลงนะครับ ลักษณะคือมันโดนหนูกัดนะครับผม ถ้ามียอดอ้อยที่มันล้มลงให้ท่านเดินไปหาทางโคนนะครับโคนต้นอ้อย แต่ท่านจะเจอทางหนูครับ ถ้ามองไปตรงไหนที่มันมี ยอดอ้อยที่มันล้มลงหักลงนะครับผมนั่นแหละหนูมันกัดนะครับ ให้ท่านเดินไปหาตามนั้นมันจะง่ายหาทางง่ายนะครับผม ถ้าอย่างที่มันแห้งแล้งไปเลยท่านไปเดินหามันก็ไม่ค่อยมีแล้วครับ หนูก็ไม่ค่อยอยู่ด้วยมันไม่มีอะไรกิน นะครับผมเดี๋ยววันนี้ผมก็จะดักเนี่ยจากนี่ไปนะครับ ต่อไปทางนู้นนะครับผมหมายนี้มีรอยคนดักแล้วครับ เนี่ยถุงรอยเขาดึงทิ้งนะครับผม เขาดึงทิ้ง ก็คงจะดักหมายนี่แหละที่ผมกำลังจะดักเนี่ยนะครับ แต่ผมก็จะวัดกันดูว่ามันยังมีหนูอยู่ไหม นู่นนะครับธงเก่าเขาก็ยังมีอยู่ นะครับรอยใต้ธงเขาก็มีรอยยอดอ้อยหักนะครับผมจะไปดูนะ ดักซ้ำก็ไม่เป็นไรครับทางเดียวมันไม่มีตัวเดียวนะครับหนู ทางหนึ่งมันวิ่งหลายตัวนะครับ ก็ติดตามผลงานครับผมอาจดักไม่หมดนะครับสามสิบอัน เพราะตอนนี้ห้าโมงเย็นแล้ว ครับผมติดตามผลงานครับ ครับผมตอนนี้ก็ เหนื่อยครับดักได้ ไม่หมดนะครับผมสามสิบอันนะก็เหลือมา สอง สามสี่ห้า ครับผมดักไปยี่สิบห้าอันนะครับ ยี่สิบห้าอันก็ใช้เหยื่อไป ครับที่ผมเทไปเต็มอันนี้ฮะยุบไปขนาดนี้นะครับยี่สิบห้าอัน นะครับผมยุบไปไม่ถึงครึ่งนะครับ ได้ยี่สิบห้าหลัง นี่ครับขวดที่ผมเทไป เทไปนะครับ เทียบกับขวดเต็มนะครับยุบไปประมาณนี้นะครับ ยุบไปประมาณนี้ดักไปแล้วยี่สิบห้าอันนะครับแล้วก็เหลือประมาณนี้ ในสเปรย์นี่ก็น่าจะฉีดได้อีกประมาณยี่สิบห้าอันนะครับ ครับผมก็ท้องฟ้าเริ่มมืดแล้วผมหิวข้าวด้วยผมจะกลับบ้านแล้วครับผม ก็หมายปลาอ้อยรอลุ้นผลงานครับผมยี่สิบห้าหลังครับผมวันนี้ ครับผมตอนนี้ก็หกโมงเช้าครับ ก็มาเก็บกับดักกับน้องครับผม ไปดูกัน เมื่อคืนไม่ได้มายามนะครับลมแรง ก็เก็บเช้าทีเดียวเลย ป่าอ้อยครับ หลังแรกครับหลังที่รีวิว อ้าว หลังแรกก็หมานแล้วครับผม นี่ครับหลังที่รีวิวครับผม โอ้โหตัวดีด้วยครับ แต่แข็งแล้ว สายติดแต่เมื่อคืนครับ เห็นมีรอยกัดมีรอย ครับผมแต้มแรกครับสวยๆ ครับผมแต้มแรกครับ ไปแต้มแรกมาแล้วครับผม แต้มสอง ตัวที่สองโอ้เงียบครับ ที่สองเงียบ ก้อนยางพาราครับสวยงามเลยครับ ครับมาดูแต้มที่สามนะครับ เฮ้ยหลังที่สาม หลังที่สามเพิ่งได้ไปแต้มเดียวนะครับผม ที่สามก็เงียบเดี๋ยวตัดช็อตนะครับผม ครับผมแต้มสองครับ แต้มสอง งดงามครับผม นี่ครับกี่หลังแล้วบอย
สาม
สามสี่ห้าครับแต้มสองมาในหลังที่ห้าครับ ครับแต้มสามครับโอ้โหนี่ตัวใหญ่ครับผม นี่แต้มสามตัวใหญ่เลยติดกันกับหลังเมื่อกี้ครับ หนูมีแต่แข็งๆผมมดขึ้นเลยครับ เมื่อคืนผมไม่ได้มาดูครับผม ผมติดแต่เมื่อคืนนี่แหละ นี่ตัวใหญ่ครับตัวดี ครับผมแต้มสามครับมดขึ้นเต็มเลย แต้มสามติดกับแต้ม แต้มสองครับผมนี่ครับ หกหลังสามแต้มครับผม แต้มสี่ครับบักเอฟครับตัวนี้โอ้โหครับ ตัวนี้ใหญ่ครับผมแต้มสี่ มือไม้อ่อน โอ้นี่ครับผมไซส์สวยครับ แต้มสี่ครับ ใส่ถุงครับผม
เข้าเต็มเต็ม
เต็มคอครับผม ผมแต้มห้าครับ นี่ครับผม แต้มห้า ตัวงามๆครับ หมดขึ้น แต้มห้าครับผมตัวนี้ยังอ่อนอยู่
สาม หก
นี่ครับ
สามสี่ห้า
กี่หลังแล้ว
หกเจ็ด
สามหกเจ็ดแปด
สิบ
เก้า
สิบหลัง
สิบครับผมสิบหลังครับห้าแต้มครับผม สิบหลังได้แล้วห้าครับผมเหลืออีก เหลืออีกสิบสิบห้าหลังทั้งหมดผมดักยี่สิบห้านะครับ ก็เก็บไปเรื่อยๆครับผม ที่ตัดเป็นช็อตก็ไม่อยากให้คลิปมันยาวเกินไปนะครับ อย่างป่ามันรกด้วยมันเดินมันจะเสียงมันจะดังรำคาญครับผม ก็เก็บไปเรื่อยๆครับ เก็บไปแล้วสิบมีห้าแต้มครับหลังนี้ไม่ลั่นนะครับผม ก่อนยางพาราครับ วิธีเก็บกลับอย่างปลอดภัยนะครับผมขออภัยนะครับจะใช้เท้า นี่ครับ ปลอดภัยครับไม่ต้องกลัวโดนหนีบมือ ไปครับเก็บต่อ แต้มหกครับ นี่ครับโอ้โหตัวใหญ่
สวยว่ะ บิ๊กบิ๊ก
แต้มหกครับผมดู สายใหญ่ครับ ตัวนี้ตัวใหญ่เลยครับ แต้มที่หก เก็บมาแล้วประมาณสิบห้าอันนะครับผม แต้มที่หกครับ สายสวยๆ แต้มที่เจ็ดครับ
ลึงครับ
หงายท้องปังงางครับผม ตัวนี้สวย มันก็ ตัวไล่ๆกันทุกตัวครับโอ้โห บอย ตัวนี้เนี่ยติดแต่เมื่อคืนแหละเราไม่ได้มาดูเมื่อคืนเนี่ย
แข็งกระดก
แข็งแล้วตัวนี้ ครับผม
เดี๋ยวติดหัว
ครับตัวนี้สวยครับผม
เดี๋ยวติดแต่หัวค่ำ
ตัวที่เจ็ดครับ เจ็ดแต้ม นู่นเดี๋ยวไปดูหลังนู้น เหลืออยู่หลังนู้นอันนึงครับผมตรงนู้นครับ
อืม
แล้วก็ที่เห็น อีกอันนึงเหลือแค่สองอันสุดท้ายครับผม ก็ไปดูเลย สองหลังสุดท้ายครับ
ฟัง
เก็บมาแล้วยี่สิบสามอันติดไปเจ็ดแต้มนะครับผม สองอันสุดท้าย ไหนล่ะกับดัก อันสุดท้ายลุ้นครับผม อ๋อไม่ลั่นครับ ก็ทำไมมันบรรยากาศวันนี้มันกลับมาหนาวไม่รู้ครับผม
เก็บเลย
อันไหน มัดยอดหญ้าปะ เก็บแล้วเก็บแล้วเก็บมาแล้วนะ
อืม นี่ตัด
เก็บแล้วเหลืออันสุดท้ายเนี่ย
เนี่ยตัดเมื่อคืนนะดูนี่
อืม รอยกัดสะทรายครับผม
ตัดใหม่เลย
รอยหนู ดักซ้ำเขานะครับมีรอยหมักมาแล้วอย่างที่ผมให้ดูเมื่อตอนเย็นนะครับ ซ้ำก็ไม่กลัวนะครับผม อยู่ที่หนูจะติดหรือไม่ติด หลังสุดท้ายครับผมเงียบ ดูรอยนะครับ รอยกัดรอยอะไรครับ เฮ้ยบอย มันจะมาคืนเลยมั้งเนี่ยมากัดเนี่ย
กินยอด
ไม่กินเหยื่อหรอวะ
กินยอดกินยอดขึ้นสูง
อืมขึ้นบน หลังสุดท้ายนะครับหมดแล้ว
แล้วนั่นล่ะ นั่นน่ะหน้ามีธงอ่ะ
ไหน
หน้า หน้า หน้า
มีธงเหรอ
มี
อ้าวมีอีกอันหนึ่งครับผม เอ๊ะดักเองเนี่ยผมเป็นคนดักเอง ผมนึกว่าอันเมื่อกี้อันสุดท้าย นี่ครับสุดท้ายจริงๆอยู่นี่ นี่ครับสุดท้ายจริงๆเงียบครับ
งาม
เออหมายสวยครับหมายนี้
อะไรกระเด็นไหลไง
ครับผมก็ เสร็จสิ้นนะครับภารกิจเก็บกับดักหนูตอนเช้านะครับ เจ็ดแต้มครับผมก็เดี๋ยวไปดู ไปกองดูข้างนอกกันเดี๋ยวผมออกไปข้างนอกกันครับ ครับผมสรุปยอดวันนี้ครับ ยี่สิบห้าหลังครับเจ็ดแต้มครับผมเช้าเดียวกลางคืนไม่ได้ยามครับ นี่ครับตัวไซส์หนูครับ นี่ครับมนต์เสน่ห์หนูป่าอ้อยครับมันตัวใหญ่ ดูครับ แต่ละตัวนะครับผม
น้ำ
ก็ เจ็ดแต้มอันนั้นขวดน้ำกี่ลิตร คิดตั้นแล้วเรามาเทียบตัวหนู
อันนี้ขวด ขวดลิตรเฮ้ยขวดครึ่งลิตร
มาเทียบตัวหนูดู ครับเนี่ยครับไซส์เดี๋ยวเทียบให้ดูครับ ครับขวดน้ำก็สวยๆครับ นี่ครับผม ก็ภารกิจวันนี้ เก็บกับดักหนูครับกับบอยป่าแตกครับผมก็เช้าเดียวยี่สิบห้าหลัง
เหยื่อเทพครับ
เจ็ดแต้มครับกับเหยื่อเทพงอมแงมครับผม
เหยื่องอมแงมครับ
ครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผม ขอบคุณที่ติดตามครับ